ไม่นะไม่นะเดี๋ยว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  เดี๋ยวฟังยายก่อน ฟังยายก่อน ฟังยายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อหนูเอาปลาลูกไป เออเออหนูเอาปลาเด้อหนูเอาน้องปลาลูกอ่ะ เออหนูเอาน้องปลาพี่น้องเพชรเอาผ้าขนหนูนะคะอ่ะอ้าวเนี่ยเอาหนูต้องเอาหนูไม่ไม่ได้หนูต้องเอาโอเคไหมคะ อ่าหนูต้องเอานี่ไงนี่ไงมายายพาทำนี่ยายพาทำนี่ก่อนฮึบนี่นี่คือวิธีแย่งของกันนะคะคุณยายต้องเก่งนะคะคุณยายต้องฉลาดไหนไหนลูกไหน เฮ้ยเอาผมออกหมดแล้ว <laughs> เอาผมออกหมดแล้ว โอ้ no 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 เอา เอาผมออกหมดแล้ว ขอดาวให้ยายหรือยัง ไหนไหนมีใครขอดาวให้ยายยังขอดาวหรือยังคะ ขอดาวหน่อย โอ้เอาผมออกให้กันละ ขอดาวให้หน่อยค่ะ
เออเจ็บ
โอ้ยเจ็บ ว้าวเรียบร้อย ดีไหมดีไหมลูก เอายางออกแล้วดีไหมดีจังเนาะมันเป็นปึกเสือกอยู่นั่นน่ะ ฮะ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  ไม่ใช่ยายสิมัดให้ไหมล่ะบัดนี้ โอ้ย no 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 โอ้เหยียบด้วย เจ้าเบิ้งอรรถ เกี่ยวอะไรเนี่ยนั่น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 เคี้ยวแล้วทีนี้ทีนี้จะเจอคุณยายแล้วนะ จะเจอคุณยายแล้วนะ จะเจอคุณยายแตนแล้วนะบัดนี้ เจอคุณยายแตนจัดการคนแล้วนะบัดนี้นะ คุณยายแตนจะจัดการใครใครอมไปไหนไหน ไหน ไหน ไหนใครอมยางผู้ใดอมยางเอามานี่ดูไหน ใส่ ไหดู ให้อมยางเอามาดี เดี๋ยวนี้ โอ้โหออกว่าล่ะลูก ถึงไหนแล้วนะชอกระเชอคู่กันแล้วอะไรนะ พอสำเภาบอกพอกระเชอคู่กัน พอสำเภากลาง จ้า อะไรลูก มอม้าคึก นี่ยอยักษ์เขี้ยว
ใหญ่
รอเรือพาย
ไป
รอลิงไต่
เรา
วอแหวนวงจ๋าจ๋า
แขน
ยายยังไม่เสร็จเลยวอแหวนวง วอแหวนวง โสสลาเงียบ สลาเงียบ สอสลาเงียบเหงาไหม สอสลาเงียบเหงาไหม สอฤาษีหนวด ยาว สอเสือดาวคะ หอหีบใส่ หอจุฬาทะออ่างเงืองฮอนกฮูกตา โอ้ สระสระแอะ สระแอ สระอึ สระอือ สระอุ สระ อุ สระอู สระแอะ สระแอ สระอือ โนโน สระอะไรลูก อะไรเหรอลูกอย่าอย่าอย่าไปจิ้มนะ คือไปจิ้มไอ้ของยาก โอ้ไม่ได้ดาวเลยลูกยังไม่ได้ดาวเลยยายไม่ได้ดาวขอดาวก่อน ขอดาวให้ยายหน่อย ขอดาวให้ยายก่อน บาบ้า มามัดผมแหละ
เพี้ยน
เอาเพียงอะไร ขอดาวยัง ขอดาวยัง
เพี้ยนเลยเป็นเพี้ยน
เออเปี้ยนเลยเปี้ยนเลยตรงเนี้ยโอ้เปี้ยนเลย อย่าอย่าไปจิ้มของยาย โอ้ ไหนอะไปไหนอะไปไหน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมยายแตนกับเด็กๆนะคะ
ไม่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 
มาหัวมัวหัวมวนกันพี่น้องเอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นมาโจะจริงโจเอโจะจริงจริงโจะจริงจริงแล้วก็โจะจริงจริง
ไอ้ยาวูกวาดหน้าวูกวาด
อะไรลูก ว่า
กับกับ
ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะย่างไปใส่ผู้เฒ่าคนกะสิบอกว่าเบิ้งดีเด้อน้องเพชรน้องพลอยหุ้ย เฮ้ย ก็สิเป็นความสุขของผู้เฒ่าเนาะผู้ บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าไว้รุ่นไว้ใดก็สร้าง ความน่ารักของเขาเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาแบบ มีความสุขเลย นับ อันนี้อะไร อันนี้อะไร หนึ่ง สอง สาม
ไม่ไม่
สี
ไม่ไม่
่ ห้า
ไม่ไม่
เอาอะไรใหม่ ไหวไหวไหมหนอ ไหว โอ้ดูดูดูพี่พลอยไหวไหมพี่พลอยน้องเพชรไหวไหม เพชร ไหวเปล่า เพชรไหวเปล่า เพชรไหวเปล่า เพชร เพชรไหวเปล่าเพชร ไหวเปล่า เฮ้ยไหวเปล่า เออไหว มันเหนื่อยไงถ้าเล่นมากไปมันเหนื่อยมันจะอ้วกนะลูกไม่ต้องเล่นเนาะพอแล้วนะคะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนะคะ แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัดปัดปัด ก็อยากจะไปหาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา คืออาการทุเลา ให้มันเศร้า
ไหน ตั้งไหน
เฮ้ยตังเหรอ อันนี้ตังเหรอลูก ต้องตามเสียงเพลง ใครจะมัดผม เออเออ
โอ้เจ็บ
โอ้ยเป็นอะไรอ่ะลูก
ไม่ไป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 เจ็บ
เอาขึ้น มาจะขึ้นเวทีเหรอลูก
เลย
ขึ้นเวทีตรงนี้เหรอคะ
ยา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 
ขึ้นเวทีนะ ตรงนี้นะ ขึ้นเวทีตรงนี้นะ ตรงนี้ขึ้นเวทีตรงนี้แหละอ่ะ
โอ๊ย
อ่ะ อ่ะ ต่อ ตึงตึงละละเร่งตึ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 งละละเร่งตึงตึง น้องสิพาอายละโอ้ เอามาขึ้นเวทีขึ้นเวทีตรงนี้หน่อยเอาขึ้นเวทีตรงนี้อ่ะ
ยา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 
น้องสิพาอายละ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 ไปก็ไปซะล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 ะอ่ะอ่ะไปอ่ะ มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
โอ้แตน
จ๋า โอ้ตุ้มหูแม่แล้วนะ ของแม่ได้หนู
แตน
ของแม่นะหนู ของแม่นะคะ เอาเก็บไว้ให้แม่เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่ดุนะโอ้โอ้แม่ดุคนกันนะเนี่ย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  ไอ้มาเล่นนะไปไหนเราเนี่ย ไม่ได้นะ เห็นมั้ยล่ะเห็นทางเดียวมั้ยล่ะเนี่ย ทางนึงไปใช้ เห็นไหม เห็นไหม ใคร ใครอยู่นู่น
ทวด
ใคร
ทวด
ใคร
ทวดนี่
เห็นทวด
ทวดทวด
ทวดละ เออเออไม่อยาก อืมเดี๋ยว
ทวดมา
เออทวดมา ผมอายขาดแล้วเราจะไปเห็ดไหมล่ะลูกอย่าเห็ด คอยเห็ด
มีจ๋า น้องทวดน้องทวด
เออ
น้อง